วัสดีครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหมีอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ของปริศนา
เฮ้ย
กล่องหรือถุง
ถุงปริศนากล่องปริศนาก็มีวันนี้
เนี่ย
อ่ะเรามาแกะกันเลย ตึ๊ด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 
ทำเสียง <laughs> ทำเสียงเอง
เฮ้ย
แล้ว
ดูดิดูดิ
<laughs>
นี่นะ มันยังไม่เห็นแต่เราดูนะ ดูนะครับทุกคนมันคือ จุกสีครับทุกคนนี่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  เวลาตอนกลางคืนมันก็จะมีสี มีแสงอ่ามีแสงนะครับ จะมีสีอะไรบ้างแผ่นดินดูดิมีสีอะไรบ้างครับ สีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนี้สีเหลืองสีเหลืองสีนี่สีเขียวสี เขียวอ่ะอันนี้สีชมพูสีอะไร สีนี้ บูสี
วะ
อ่าสีฟ้านะครับ
แกะเลย
มีสี่สีนะครับ อ่าเป็นจุก
แกะเลยแกะแกะ
แกะดู ข้างในอ่าดึงอย่างนี้มืดอืม
อยากเอาอยากไปหามืด
แล้วก็ตรงนี้เอาไปใส่ ตรงจุกจักรยานนะครับ นี่จุกจักรยาน แล้วมันก็จะมีแสงยังไงอ่ะ มีแสงไหม
ทำยังไงถึงจะมีแสงอะ
ทำไงจะมีแสง
ก็ไปตอนมืดไง
อ๋อ เออเออเออมันมีถ่านอยู่ข้างในมันต้องเปิดปะ เปิดไหม ทำไงอ่ะ
ทำยังไงถึงจะมีแสง
เออนั่นน่ะสิเราก็ไม่ได้ศึกษามาซะด้วย อย่างนี้ทำไง
เฮ้ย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 
แกะอะไรนี้บ้างอ่ะ
เฮ้ย นี่
อันนี้บ้างอ่ะ
ทำยังไงไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
อ่ะมันจะมีถ่านอยู่ด้านในนะครับเราแกะตรงนี้ออก
เออ
อ่าแกะตรงนี้ออกตอนแรกมันไม่ได้มันไม่ติดเพราะว่ามันมีกระดาษตัวนี้กั้นไว้อยู่ นี่มันเอามันปิดไว้ตรงนี้นะครับ
อ่ามันมีกระดาษกั้นไว้อยู่ไหนไหนเอาเอาออนใหม่ให้ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
อ่าอันนี้ออกก่อน
เออ
มาทำไมไม่ติดอย่างนี้ไม่ติดเพราะนั้นเราจะต้องแกะกระดาษออก นี่มันมีกระดาษตรงนี้นะครับ
อ่า
ดึงออกตรงนี้
เอาเอากระดาษออกแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วเราก็ใส่เหมือนเดิมแต่มันจะมีสปริงตรงนี้เชื่อมต่อนะครับ
เออ
ก็ใส่ปึ๊บ
ยึด ปุ๊บ
นี่นี่เริ่มมาแล้วเห็นไหม อ่ามีแสงละติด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 
แค่นี้แหละ
เอ๊ะ
ติดติด
เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าวเห็นด้วยอ่ะเห็นน่ะ เห็นพ่อกับลูกอ่ะเห็นหน้าพ่อกับลูกเนี่ยเฮ้ยมีสีอะไรกันบ้างเนี่ยหูลายตามากโอ้โหเมาแสงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวียงเป็นวงกลมหน่อยเป็นวงกลมโอ้โหโอ้โหสวยสวยโหถ้าไปติดจักรยานน่าจะเท่น่าดูเลยนะเนี่ย
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีกล่องอันนึงด้วย
ไม่ใช่รู้สึกยังไงบ้างได้ร้านเนี้ย
รู้สึกดีใจ
ดีใจมากเลยใช่ไหมโอ้โหพ่อก็เพิ่งเห็น
แผ่นดินจะเอาไปทำอะไรลูกแผ่นดิน
เอาไว้เอาไว้ทำตอนมืด
ใส่อะไรครับ
ทำตอนมืดใส่กับอะไรครับลูก
ใส่จักรยานคาไทย
ใส่จักรยานเป็นจุก
อ่า
จุกจุกยาง
จุกยางก็คือคันแดงของเรานั่นแหละ เข้าใจไหมจักรยานที่ปั่นนั่นแหละ
ตอนเช้ามันจะมีไหมอะ
ตอนเช้ามันก็มีแต่มันไม่สวยแต่กลางคืนมันจะสวยมาก เข้าใจไหม เนี่ย เราก็จะใส่ได้สองล้อ
เฮ้
เนี่ยปั่นมันเวลาปั่นมันจะเป็นเงี้ย
ย ปั่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้พออย่างนี้
อ่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย
มันจะเป็นมันจะปั่นไวๆมันก็จะแสงจะสวยค่ะทุกคน
จึ๊บ จึ๊บ อ่า ปั่นไว
เอ๊ะ
อันนี้แสงก็จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ไม่เหมือนสีเขียวสีเขียวเข้มมากเลย
เอ๊ะ
แล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าเข้มชัดเจน
เข้มชัด
เอ๊ะ
สีนี้ก็ก็
เอ๊ะแม่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ จะมีสอง
พ่อแกะไหมอันนั้น
อ่ะอันที่สอง
อันนี้พักไปก่อนนะ
เอ๊ะ
อันนี้มา ลูกอยากแกะ
โอ้มันไม่ได้แกะแล้วมาพ่อแกะให้แล้ว
ไม่ได้ดูอ่ะ
อืม เดี๋ยวเก็บ
อ่ะแกะตัวนี้ก่อนตอนลำแรก จึ๊บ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  แกะข้างหลังดีกว่า ปั๊บ แล้วก็ ปุ๊บ อ่ะดึงดึงดึง ดึงช่วยกัน
ดึงยิง
หนึ่งสอง ดึง
ว้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่เลยรองเท้า
ว้าว
พูม่าอย่างดีเลยนะครับทุกคนอย่างสวยอะครับ
ไม่อยากเอา
พื้นเต็มๆครับแน่น
โอ้พื้นแน่นพื้นเต็ม
ๆซื้อใหม่อ่ะ
หนูไม่อยากเอารองเท้าแบบนี้
จะบอกว่า จะบอกว่า
หนูไม่อยากเอารองเท้าแบบนี้
รองเท้ามือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งนะครับเนี่ย
หนูไม่อยากเอารองเท้า
แต่มือพื้นเต็มมาก
แต่พื้นเต็มมาก
หนูชอบ
ทรงสลิปออน
หนูชอบเสื้อ
ใช่
โอ้ไหนใครบอกว่าไม่อยากได้
ไม่เป็นไรเผื่ออนาคต
อยากใส่เหมือนเดิม นี้เพื่ออนาคตจัด
เออ
กว่าจะกว่าจะใส่ได้พอดีก็นู่นแหละ พังก่อน
หูอย่างจ้า
ดึงกางเกงขึ้นหน่อยดึงกางเกงขึ้นหน่อย
ถลังมาถลังมาถลังมาถ
จ้า
อันนี้ใส่ขึ้นที่นอนไม่ได้นะถ้าเป็นชีวิตประจำวันนะลูก
ลังมา มา
อันนี้ ยังไม่เปื้อนนะคะ
อ่านี่เลยนะครับ อ่ะ
ขอใส่นอน
เฮ้ยมันเกินไปมาเก็บไว้ครับ
เรื่องแล้ว
อ่ะชอบไหมครับ
บ๊ายบาย
ชอบมากเลยเนาะทั้งสองอย่างเลยนะครับ
นี่ไงนะครับ
ขอบคุณ
ทำไมถึงได้ของคะ
อ่ะเป็นเด็กดีครับพูดรู้เรื่องแล้วก็
เฮ้ย
ถ้ารู้เรื่องมากขึ้นทุกวันทุกวันมันก็จะมีของมาให้ถ้าไม่รู้เรื่องเราก็จะ ห่างห่างห่างจากการให้ของไปนะครับทุกคน
ใช่
ก็จะนานๆได้ใช่ไหม
นาน
เสื้อผ้าหนูอ่ะ
เสื้อผ้าดูพฤติกรรมต่อไปครับถ้าโวยวาย ยังเป็นนิสัยเดิมจะไม่มีให้อีกนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ถ้าถ้าหยุดอ่ะ ถ้าหยุดล่ะ
น้องๆก็เหมือนกันนะคะทางบ้าน
ก็ ถ้าถ้าถ้าปรับตัวล่ะ
ปรับตัวก็ได้ของ
ปรับตัว อ่า
อ๋อ
อ่ารู้จักปรับตัว อ่ะ ฝากติดตามแล้วก็ เห็นคลิปพวกเรากดไลค์กดแชร์นะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้คือ ช่องแผ่นดินนักปั่นนะครับขอให้ทุกคน ติดตามเราเยอะๆแล้วก็ อ่าดูยอดของเราเยอะด้วยนะครับ อ่าก่อนจบ สักหนึ่งรอบ หมุน
เย้ บ๊ายบาย
ปิดไฟมาไม่แล้ว